สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันจันทร์สัปดาห์ที่หกในเทศกาลปัสกา เราก็เห็นบรรดาคริสตสาวกไปประกาศพระวรสาร ตามคำแนะนำของพระเจ้ามาแล้ว วันนี้เราก็เห็น บรรดา อัครสาวก ได้ไปประกาศพระวรสาร ต่อไปเรื่อยๆทั้งในเวลาที่เหมาะสมและไม่เหมาะสม โอกาสที่เหมาะและไม่เหมาะเพราะว่าการหว่าน พระวาจาของพระเป็นเจ้า การเทศสอนนั้น ทำได้ทุกเวลาแม้ในเวลาที่ บางทีคนอื่นบอกว่ามันไม่เหมาะสม เพราะการเป็น การเป็นผู้ประกาศพระวรสารนั้นก็คือผู้ที่เป็น พยานยืนยันถึงองค์พระเยซูเจ้า ฉะนั้นการประกาศพระวรสารที่พระเยซูเจ้า ได้รับจากพระบิดามาประกาศเรียบร้อยแล้วก็ส่งต่อ ส่งไม้ต่อให้พวกเราเนี่ยไม่ใช่แต่เฉพาะบรรดาพระสงฆ์นักบวช แต่จะรวมทั้งคริสตชนทั้งหมด ซึ่งในเวลานี้มีประมาณ หนึ่งพัน กว่าล้านคนเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราแต่ละคนเนี่ย พร้อมที่จะเป็นปากเป็นเสียงของพระเยซูเจ้า ก็จะมีเกิดอัศจรรย์ขึ้นมาอย่างสมัยพระนบุญเปาโลและบุญเปโตรมาอย่างแน่นอน ดังนั้นพี่น้องอย่าลืมคำที่พระองค์สั่งพวกเรานะครับ เราจะเป็นอะไรทำงานอะไรที่ไหนไม่สำคัญพระองค์บอกว่าเราเป็นแสงสว่าง ที่พระองค์ส่งมาเพื่อจะได้ส่องแสงสว่างให้แก่เพื่อนบ้านแก่คนที่ยังไม่รู้จักพระองค์ และนอกนั้นพระองค์ยังบอกว่าเราทั้งหลายเป็นเกลือเกลือนั้นมี คุณภาพในการดองเพื่อไม่ให้สิ่งของเน่าเปื่อยเราเป็นเกลือเราก็จะเป็นผู้ที่ดองสังคมไม่ให้เสื่อมโทรมไงล่ะพี่น้อง พี่น้องครับ การประกาศพระวรสาร เป็นสิ่งที่ ขาดไม่ได้เพราะพระศาสนาจักรของเรานั้นมี ตัวตนมาก็เพื่อสิ่งเดียวก็คือเพื่อ ประกาศให้พระเป็นเจ้าเป็นที่รู้จัก ในหมู่มนุษยชาติทั้งหลาย เคยมีคนตาคนหนึ่ง เขามาหาพระเจ้าวัดและบอกกับพระเจ้าวัดว่าตอนนี้ เขาแก่ชรามากแล้วไม่สามารถจะออกไปแพร่ธรรม ซึ่งแต่ก่อนเขาก็ทำมา แต่เมื่อฟังพระเยซูเจ้าพูดแล้ว เขาก็อยากจะมีส่วนในการแพร่ธรรมต่อไป เขาจึงซื้อหนังสือพระวรสารไปวางไว้ที่โรงพยาบาล เพื่อให้ชาวบ้านได้อ่าน และรู้จักพระเยซูเจ้า วันหนึ่งเขาดีใจมาก เมื่อฟังวิทยุแล้ว วิทยุนั้นก็บอกว่ามีคนบอกว่าเขาได้เห็นพระเยซูเจ้าผ่านทางหนังสือพระวรสาร ที่วางไว้ที่โรงพยาบาล คุณตาคนนี้ดีใจมาก ที่เขามีส่วนในการแพร่ธรรมตามความสามารถตามอายุของเขา พี่น้องครับ การที่เราได้รับเรียกให้เป็นพยานยืนยันถึงพระเยซูเจ้านั้น มันเป็น สิ่งหนึ่งที่พวกเราทราบกันทั่วหน้า แต่การจะประกาศอย่างไรนั้น ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เราจึงต้องถามตนเองว่า เราสามารถใช้วิธีไหนที่ดีที่สุด เพื่อเป็นพยานถึงพระเยซูเจ้าได้ เพราะเวลานี้พระเยซูเจ้าตรัสกับเราทุกคนว่า พระองค์ไม่มีปากไม่มีมือไม่มีเท้าแล้วขอให้เราเป็นปากเป็นมือเป็นเท้าให้พระองค์ได้ไหม เนี่ยก็คือ วิธีการที่จะทำให้พระองค์ไปสู่คนอื่นได้ ก็ขอพระเป็นเจ้าประทานพระพรให้พี่น้อง ได้มีความสุขในการในการเป็นคริสตชน ในช่วงนี้ เรากำลังเผชิญหน้ากับภัยพิบัติที่ใหญ่หลวงที่สุด ที่ไม่ใช่คนเดียว เผชิญไม่ใช่ครอบครัวเดียวไม่ใช่หมู่บ้านเดียวไม่ใช่ประเทศชาติเดียวแต่ทั่วโลก ต่างมีความกลัวกันว่า โรคระบาดเนี้ย มันจะฆ่าชีวิตมนุษย์ไปอีกอีกเท่าใดและจะจบสิ้นเมื่อใด ก็ขอให้พี่น้องได้ไว้ใจในพระเป็นเจ้า ใช้วิธีการที่ทางบ้านเมืองขอให้เราทำแต่อย่าลืมที่จะภาวนาเป็นต้นเวลาเย็นนั้นน่ะพาลูกหลานมาสวด จุดเทียน สวดภาวนาต่อหน้าไม้กางเขนต่อหน้าแม่พระ และดังนี้พวกเราเองก็จะมีความ มั่นใจว่า พระเป็นเจ้าที่อยู่กับเรานั้นพระองค์จะทำสิ่งที่ดีที่สุด ขอพระเป็นเจ้าประทานพระพรให้พี่น้องได้มีความสุขความเจริญต่อไปนะครับสวัสดีครับ